สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายสัตวแพทย์อนุชา สัทธนวงศ์สังกัดภาควิชาชีวศาสตร์ทางสัตวแพทย์และสัตวแพทย์สาธารณสุขมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคุณหมอด้วยนะคะสอบถามเรื่องของทั้งสุนัขแล้วก็แมววันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องการคลอดลูกเวลาน้องหมาน้องแมวคลอดลูกมันมีวิธีการหรือว่าจะดูแลอย่างไรให้ปลอดภัยบ้างคะคุณหมอเริ่มจากประเมินตอนตั้งท้องก่อนเลยอย่างคนที่เป็นเจ้าของเป็นคนเลี้ยงมีวิธีในการประเมินยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
อ๋อครับ ก็คือถ้าจะสังเกตนะครับว่าน้องหมาหรือน้องแมวตั้งท้องนะครับ
ค่ะ
ก็คือเจ้าของจะสังเกตง่ายๆเนาะว่าแบบท้องมีการขยายใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เต้านมเนี่ยครับ ปกติมันจะเล็กๆใช่ไหมครับนี่ก็อาจจะมีลักษณะแบบใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีลักษณะแบบชูชันขึ้นมานะครับแทนที่มันจะแบบเล็กๆอะไรกันเนาะ
อื ม ค่ะ
แล้วแล้วก็จริงๆอาจจะสังเกตได้ว่าน้องอาจจะ แบบอ่า activity น้อยลงอะไรเงี้ยครับ
อื
อาจจะแบบ
ม
โดยเฉพาะช่วงใกล้คลอดอาจจะเก็บตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อความมั่นใจก็อาจจะต้องพาไปตรวจโดยวิธีการอัลตราซาวด์เนาะหรือเอ็กซเรย์กับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะเป็นวิธีเบื้องต้นก่อนถ้าเกิดว่าเอ๊ะเมื่อก่อนว่าอ้วนแล้วแต่ว่าช่วงนี้ดูอ้วนกว่าเดิมท้องใหญ่กว่าเดิมแบบนี้ก็สันนิษฐานไว้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับสันนิษฐานได้เหมือนกัน
อื
แต่แต่บางทีในน้องหมาน้องแมวเนี่ยครับ
ม
มันจะมีภาวะท้องท้องเทียมด้วยครับ
ค่ะ
ก็คือ
อ๋อ
เนื่องจากพอหลังจากช่วงที่เขาเป็นสัตว์ไปแล้วเนาะตัวฮอร์โมนเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะอยู่ทั้งตัวที่ได้รับการผสมหรือไม่ได้รับการผสมเนี่ย
อืม
มันก็
ค่ะ
อาจจะพบว่าน้องหมาน้องแมวอาจจะมีภาวะท้องเทียม ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าของเข้าใจผิดว่าเออน้องท้องจริงไหมหรือว่าน้องท้องเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ อ๋อคือลักษณะถ้ามองภายนอกมันจะเหมือนกันเลยเหรอคะคุณหมอท้องเทียมกับท้องจริง
ประมาณนี้ครับ ใช่ใช่แล้วลักษณะภายนอกเหมือนกันเลยครับ ก็คือท้องขยายใหญ่เต้านมมีการขยายใหญ่เนาะแล้วก็ลักษณะของน้ำนมอะครับ
อืม ค่ะ
ช่วงใกล้ๆคลอดก็คืออายุประมาณอายุตั้งท้องประมาณหกสิบกว่าวันเนี่ยครับก็จะมีน้ำนมไหลเหมือนกันด้วยเนาะฉะนั้นอาจจะทำให้เจ้าของเข้าใจผิดได้
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อถ้าเกิดให้มั่นใจแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือไปหาคุณหมอไปอัลตราซาวด์เพื่อให้ชัวร์
ใช่ครับอัลตราซาวด์หรือจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็จะมีตรวจฮอร์โมน
อา ค่ะ
ในเลือดเนี่ยครับ ก็คือคล้ายๆในคนเนาะที่ตรวจฮอร์โมนในฉี่ครับ
อืม ค่ะอืมแล้วอย่างสุนัขและแมวค่ะคุณหมอเขาจะตั้งท้องกี่เดือนคะหรือบางคนบอกเอ๊ะรู้แล้วว่าตั้งท้องจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในเรื่องของอาหารให้กับทั้งสุนัขและก็แมวอะค่ะ
ครับปกติน้องหมาน้องแมวก็จะตั้งท้องประมาณสองเดือนเนาะจำง่ายๆนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าจริงๆของหมาเนี่ยครับมันจะประมาณหกสิบสามวันของแมวมันจะประมาณหกสิบเอ็ดวันถ้าเรารู้วันตกไข่อะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ อา ก็คำนวณคร่าว
ครับ
ๆ ได้
ใช่ครับส่วนเรื่องอาหารเนี่ยครับก็คือถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าตั้งท้องเนาะก็คือหนึ่งเดือนแรกนะครับอาจจะยังไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าตัวอ่อนยังไม่จะไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อื ม ค่ะ อื ม
ช่วงเดือนหลังนะครับอยากให้เพิ่มสักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่า
ค่ะ
ตัวอ่อนเนี่ยครับจะมีการพัฒนามากขึ้นในช่วงเดือนที่สองครับ
อืม แล้วควรเป็นอาหารประเภทอะไรอะคุณหมอ
แล้วก็
บำรุงแบบไหนดีอะคะ?
ปกติ ปกติเขาจะมีสูตรอาหารสำหรับสุนัขท้องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อ โดยเฉพาะอยู่แล้วก็ทานได้เลย
แต่แต่ว่าถ้าถ้า
ค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าเจ้าของอยากปรุงเองก็อาจจะเสริมพวกเพิ่มปริมาณโปรตีนหน่อยอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ไปืแบบ
อ ม
สร้างพวกอ่าอวัยวะของลูกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าช่วงหลังคลอดเนี่ยจะสำคัญกว่าเนาะเพราะว่า
ค่ะ
แม่เขาอะครับจะต้องสูญเสียแคลเซียมไปกับน้ำนมให้กับลูกเนี่ยครับ
อื ม ค่ะ
ฉะนั้นช่วงหลังคลอดอาจจะต้องเพิ่มอาหารประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะต้องเสริมพวกแคลเซียม
ค่ะ โอ้คล้ายคนเหมือนกันเลยนะคุณหมอ
ครับ
พอหลังคลอดแล้วแคลเซียมต่าง
ใช่ครับ
ๆ จะหายไปด้วย อา
ใช่ครับโดยเฉพาะสุนัขพันธุ์เล็กแต่ว่าลูกเยอะอะไรเงี้ยครับ
ต้องบำรุงเหมือนกันเลย ค่ะ อ๋อ อ๋อคือถ้าเกิดอืม
ยกตัวอย่างเช่นพุด
เชิญเลยค่ะ
ครับยกตัวอย่างเช่นพุดเดิ้ลหรือชิวาว่าอะไรเงี้ยครับก็คือเนื่องจากเขามีพันธุ์เป็นสุนัขพันธุ์เล็กใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีลูกประมาณสี่ห้าตัวซึ่งปกติจะเยอะไปหน่อยก็จะสูญเสียแคลเซียมไปกับลูกเนี่ยครับก็จะส่งผลทำให้
อื ม
แม่มีภาวะผิดปกติที่เราเรียกว่าไข้น้ำนมได้เนี่ยครับ
อื ม ค่ะ คือยิ่งลูกเยอะก็มีปัจจัยเสี่ยงเยอะขึ้น แบบนี้ไหมคุณหมอ?
ใช่ใช่ใช่ครับโดยเฉพาะในสุนัขพันธุ์เล็กนะครับเพราะว่าเขากินน้อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ปริมาณแคลเซียมในร่างกายก็น้อยอยู่แล้วครับ
อา ค่ะ อื ม โอ้โฮ ถ้าเจ้าของเองก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษใกล้ชิดเลย
ใช่ผมว่าก็คือถ้าถ้าเลี้ยงน้องหมาก็คืออาจจะต้องศึกษาว่าพันธุ์นี้มีลักษณะเฉพาะอะไรเนี่ยครับหรือว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เขาต้องการอะไรถ้าแบบเขาต้องการผสมพันธุ์หรือว่าช่วงคลอดอะไรเงี้ยครับก็คือต้อง
อืม
ต้องมีความรู้เพิ่มเติมครับ
ค่ะ อา ค่ะ คุณหมอถ้าเกิดว่าครบแล้ว หกสิบสอง วัน หกสิบสาม วัน อาการสัญญาณต่าง ๆ มันจะเตือนยังไงคะว่า น้องหมาน้องแมวของเราใกล้แล้ว จะคลอดลูกแล้ว เขาจะบ่งบอกยังไงกับ กับเจ้าของได้บ้างคะ?
อ๋อครับช่วงก่อนการคลอดเลยครับจริงๆเจ้าของสังเกตง่ายมากเลยคือ
ค่ะ
อย่างอย่างน้องแมวเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าน้องแมวจะไปซ่อนตัวครับแล้วก็กินอาหารน้อยลงครับประมาณหนึ่งถึงสองวันก่อนคลอดเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนน้องหมาเนี่ยก็คืออาจจะมีลักษณะเบื่ออาหารแล้วก็กระวนกระวายคล้ายๆเหมือนแบบคุ้ยดินหรือว่าถ้าอยู่ในบ้านก็คืออาจจะไปคุ้ยที่นอนอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาพยายามสร้างรังก็คือสร้างที่คลอดลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม จะเหมือนเริ่ม
ใช่
ปลีกวิเวกแล้ว ขอเวลาส่วนตัวแล้ว ประมาณ สอง วันล่วงหน้าก่อนคลอด
ใช่ครับ
อา
แต่ แมวโดยเฉพาะแมวเนี่ยครับแมวจะมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะฉะนั้นเหมือนเขาจะซ่อนตัวเหมือนแบบหาที่ให้ปลอดภัยที่เขาจะคลอดลูกแล้วก็ไม่ลูกไม่ถูกอันทำอันตรายอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ แล้วแบบนี้เรา เราเตรียมให้เขาไว้ได้ไหมคะคุณหมอ หรือส่วนใหญ่เขาจะหาเองคะ
อ๋อ ปัจจุบันเนี่ยครับเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเหมือนลูกเนาะฉะนั้นเขาจะไว้ใจเราครับก็คือเราสามารถเตรียมพื้นที่ได้เลยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คืออาจจะมีกระบะคลอดหรือว่าเป็นที่นอนสำหรับคลอดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เตรียมพร้อมได้เลย เขาจะรู้ของเขาอยู่แล้วว่ามาทางนี้สบายกว่า
ใช่ใช่ครับ
อา ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับตามคลินิกหรือโรงพยาบาลก็คือเขาจะมีเครื่องอัลตราซาวด์ที่มันแบบตรวจวัดขนาดของลูกได้อะไรเงี้ยครับก็คือมันจะช่วยในการพยากรณ์ว่าอีกกี่วันจะคลอดนะอะไรเงี้ยคือคือพ่อแม่ก็จะได้เตรียมความพร้อมได้อย่างง่ายขึ้นครับก็คืออาจจะไม่ต้องสังเกตพฤติกรรมแต่ว่าเราจะทราบวันที่ที่น้องเขาจะคลอดเลย
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ จะได้ตระเตรียมแบบถูกวันเลย
ใช่คล้ายๆของคนที่แบบนัดผ่าคลอดอะไรเงี้ยครับของน้องหมาน้องแมวก็ปัจจุบันก็จะมีประมาณนั้นเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อา เป็นได้เหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่เขายังชอบคลอดตอนกลางคืนอยู่ไหมคะ คุณหมอคะ
อ๋อจริงๆปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับถ้าเราปล่อยคลอดธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่จะคลอดตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำๆหรือว่าตอนดึกเนี่ยครับ
ค่ะ อืม อืม มัน มันมีปัจจัยอะไรไหมคะคุณหมอ
ด้วยแบบ
อืม
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นช่วงเวลาดังกล่าว
ด้วย ด้วยความว่าอุณหภูมิเนาะก็คืออุณหภูมิจะเย็นหน่อยกว่าตอนกลางวันเนี้ยครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยครับมันจะเงียบสงบแล้วก็น้องหมาน้องแมวเขาจะรู้สึกปลอดภัยที่เขาจะแบบ
อา ค่ะ อื
คลอดลูกในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับก็
ม ค่ะ
อาจจะแบบลูกไม่ถูกทำอันตรายจากความพลุกพล่านในช่วงกลางวันอะไรประมาณนี้
อื ม ถึงว่า คือก่อนหน้านี้ก็ได้ยินว่า เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยจะเป็นน้องหมาน้องแมวคลอดลูก อ๋อ มันมีปัจจัยเป็นแบบนี้ อืมเลยค่ะ
ครับ
แล้ว แล้วช่วงเวลาในการคลอดของน้องเอง เขาคลอดนานไหมคะคุณหมอคะ ทั้งน้องหมาน้องแมว
อ๋ออันเนี้ยแล้วแต่ตัวเลยครับถ้า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีมีผมมีลูกสี่ตัวแล้วกันเนาะก็คือปกติจะสมมติว่าเราเห็นช่วงใกล้คลอดแล้วก็มีถุงน้ำคร่ำใสน้ำใสๆออกมาเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มันก็คือปกติจะไม่เกินสี่ชั่วโมงเนาะ
อา
แล้วก็ตามทฤษฎีอะครับก็คือระยะห่างของการคลอดมันจะประมาณหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสี่ตัวเนาะมันก็จะประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงเนี่ยครับ
อืม อืม ค่ะ เฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง
แต่ว่าบางตัว
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
บางตัวเนี่ยครับมันจะมันจะโชคร้ายหน่อยก็คืออาจจะไม่ได้ตามทฤษฎีครับบางตัวอาจจะ
อ๋อ
ทั้งคืนก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ แล้วแต่ แล้วแต่ปัจจัยที่เกิดขึ้นกับ กับร่างกายของน้องหมาน้องแมวด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับก็เพราะว่า
อืม
ถ้าลูกน้อยเนาะบางทีลูกก็จะไม่ค่อยเครียดเนี่ยครับมันก็จะเหมือนไม่ค่อยออกตามทฤษฎีเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าลูกเยอะเนี่ยครับมันเหมือนกับมันพื้นที่อากาศหายใจจะน้อยลงเนาะเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ อยากออกมาแล้ว
ช่วงใกล้คลอดเนี่ยรก
อื
ใช่ใช่รกมันจะลอกหลุดครับแล้วตัวลูกเขาจะเครียดมันก็จะแบบออกมาเร็วหน่อยประมาณนั้นก็จะมี
ม อื ม
หลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงการคลอดลูก
ค่ะ อืม
ครับ
คุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าระหว่างที่น้องหมาน้องแมวของเราคลอดลูก แล้วเราดันไปเจอไปเห็นพอดีเลย เจ้าของอย่างเรา ๆ จะสามารถทำอะไรได้บ้างอะ หรือช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างอะ
อ๋อจริงๆผมว่าปัจจุบันนะครับมันจะมีสื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะเนาะจริงๆถ้าอยากแบบทำคลอดเองอาจจะศึกษาจาก
ค่ะ
YouTube หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่า
อา ค่ะ
ถ้าถ้าแม่ที่ไม่ได้เป็นสุนัขหน้าสั้นเนาะหรือว่าเชิงกรานของแม่เนี่ยขยายใหญ่ก็ลูกสามารถออกมาได้นะครับ
อื
จริงๆพ่อแม่ก็คืออาจจะพอช่วยได้ก็คือ
ม ค่ะ
ช่วยฉีกถุงน้ำคร่ำอะไรเงี้ยครับ
อา
มัดสายสะดือด้วยด้ายเย็บผ้าก็ได้เนาะแล้วก็ตัดสายสะดืออะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะใช้ผ้านวดกระตุ้นบริเวณช่องอกเนาะแล้วก็
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใช้ syringe ball อะครับที่เขาไว้ดูดเสมหะเด็กอะครับอันนั้นก็คือดูด
อื
เสมหะออกจากจมูกจากปากอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้ลูกหายใจเนาะ
ม ค่ะ อ๋อ
พอลูกหายใจดีก็ค่อยเอาไปกินนมที่ตัวแม่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหลักการง่าย
ค่ะ อืม คือเจ้าของสามารถศึกษาข้อมูลได้ แล้วก็ช่วยเหลือในช่วงเวลานั้น ๆ ที่น้องหมาน้องแมวคลอดลูกได้เหมือนกัน
ๆใช่ครับ
อืมแล้วเขา เขาจะไม่กลัวไม่ตกใจใช่ไหม เขาจะรู้สึกไม่ ไม่ปลอดภัยหรือเปล่าคะคุณหมอ
อ๋อในความรู้สึกผมนะครับถ้าแบบคลอดที่บ้านแล้วอยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยครับน้องเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าไปโรงพยาบาล
ค่ะ อืม อ๋อ ดีกว่า
ดีกว่าใช่แต่แต่ว่าเจ้าของเนี่ยครับก็คืออาจจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนเนาะถ้าทำไม่เป็นยังไงก็แนะนำว่าเอาไปฝากคลอดที่โรงพยาบาลก็อาจจะปลอดภัยกับตัวลูกแล้วก็ตัวแม่มากกว่าครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ เอาพ
เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
จริงๆลูกบางตัวอาจจะมีปัญหาเพราะว่าอย่างเรากระตุ้นตามที่เราดูมาตาม YouTube หรือตามสื่อออนไลน์เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
บางตัวมันอาจจะไม่หายใจก็ได้เนี่ยครับหรือว่าน้องน้องหมาน้องแมวอาจจะมีปัญหาแบบหายใจเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะต้องมีเครื่องออกซิเจนช่วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ จะต้องศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีสำหรับเจ้าของที่ อยากทำคลอด
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ แล้วคุณหมอ แล้วเวลาน้องหมาน้องแมวเขาคลอดมาแล้ว ต้องทิ้งไว้ประมาณกี่ชั่วโมงถึงเราจะรู้สึกว่าสบายใจได้ว่าน้องปลอดภัยและรอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันจะมีวิธีสังเกต หรือว่านับเวลาได้ไหมคะจับเวลาได้ไหมคะ?
อ๋อจริงๆจริงๆอาจจะนับเวลาอาจจะดูยากครับปกติตามทฤษฎีก็คือเราจะดูว่าน้องหายใจเองได้เนาะ
อา อื
แล้วก็คล้ายๆของคนก็คือส่งเสียงร้อง
ม อืม
ยิงยิงยิงแบบออกเสียงดังๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา
เหมือนเด็กที่คลอดแล้วแบบอูแวอะไรเงี้ยครับก็คล้ายๆ
ต้องตบก้นก่อน เช็ก เช็กเสียง เช็กซาวนด์
ใช่
อ๋อ ถ้าเกิดแบบนี้คือปลอดภัยดีแข็งแรงแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็สังเกตจากสีผิวเขาก็จะแบบแดงขึ้นไม่ซีดอะไรเงี้ยแสดงว่าเลือดมันหมุนเวียนทั่วร่างกายได้ดีหัวใจทำงานได้ดีอะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ อ๋อ นี่คือค่ะ
เขาจะเช็คหัวใจกับหายใจครับเป็นหลัก
อืม ก็คือฟังจากเสียงได้เลย
ใช่ครับก็ฟังจากเสียงร้องแล้วก็ดูสีของตรงจมูกตรงปากเนี่ยครับมันจะสีชมพูสีแดงมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช้ได้ทั้งกับน้องหมาน้องแมวเลยใช่ไหมคะ วิธีการตรวจสอบ
ใช้ได้เหมือนกันใช่ครับ
ทั้งคู่เลยอืมค่ะ
ใช่
อา คุณหมออืมเชิญค่ะ
แต่ว่าการการ การช่วยลูกแมวเนี่ยครับจะยากหน่อยเพราะว่าถ้าแม่แมวที่ไม่คุ้นกับเจ้าของเนี่ยครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรายุ่งกับลูกเขาเยอะมันจะแปลกกลิ่นเนาะและด้วยที่ผมบือกไปตอนแรกก็คือแมวมีสัญชาตญาณสัตว์ป่ามากขึ้นครับ
อ ม ค่ะ
ก็คืออาจจะไม่เอาลูกแล้วก็กินลูกก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้เจ้าของอาจจะต้องระวังเรื่องการช่วยคลอดสำหรับแมวนะ
อ๋อ อืม อ๋อ แล้ว แล้วแบบนี้เขาจะมีสัญญาณเตือนไหมคะว่า เนี่ยเขาจะไม่เอาลูกอะคุณหมอ จะกินลูก
ก็คือเราอาจจะต้องดูสักวันสองวันเนาะถ้าแม่แบบหนีแล้วก็ไม่ยอมให้ลูกกินนมอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คือเจ้าของอาจจะต้องเตรียมตัวว่าต้องเป็นแม่อุ้มบุญเองอะไรเงี้ยต้องหานมชงอะไรเงี้ยครับมาป้อนลูกครับ
อ๋อ อื ม ค่ะ อ๋อ ลักษณะคือเป็นหนีเลย ไม่เอาเลย
ใช่
อื
แต่น้องหมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นครับเพราะว่าหมาจะเหมือนใช้ชีวิตอยู่กับคนเนาะแล้วก็เหมือน
ม ค่ะ อื ม
กลายเป็นแบบเหมือนสัตว์สังคมไปแล้วแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณหมอ แต่ก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคะว่า เวลาหลังคลอดเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่ลูกหมาลูกแมวเนี่ยมันจะตาย โอกาสที่ว่านี้มันมาจากปัจจัยอะไรคะ หรือว่าต้องระวังยังไงบ้างไหมคะคุณหมอ?
อ๋อครับหลังคลอดเนี่ยครับก็คือเหมือนที่ผมบอกเนาะก็คือเราต้องกระตุ้นให้น้องหายใจแล้วก็หัวใจกลับมาเต้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือนอกจากเรื่องหายใจหัวใจแล้วก็เรื่องอุณหภูมิครับก็คือต้องให้อยู่ในอุณหภูมิที่อุ่นก็คือเหมือนถ้าถ้าแม่ดูแลแม่ก็จะคือเอาไปใกล้ๆตัวแม่น้องก็จะอุ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ
ส่วนใหญ่น้องเขาก็จะตายจากที่แบบหายใจเองไม่ได้ครับอุณหภูมิร่างกายต่ำเนาะแต่จริงๆนอกจากนั้นมันก็จะมีเหมือนน้องหมาน้องแมวเขาอวัยวะพัฒนาไม่สมบูรณ์เนาะอาจจะมีอวัยวะภายในที่มันผิดปกติตั้งแต่แรกคลอดก็ได้ครับแต่เรามองข้างนอกอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยครับ
อืม อ๋อ คล้าย ๆ กับเหมือนระบบภูมิคุ้มกันเหรอคะคุณหมอ?
หรือบาง คล้ายๆกับระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็อวัยวะภายในมันพัฒนาไม่สมบูรณ์ครับ
อ๋อ อืมแบบ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้องเขาอาจจะแบบตัวเล็กกว่าตัวอื่นในฝูงเนี่ยมันก็อาจจะกินนมไม่ทันอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คือ
ค่ะ
ถ้ายังไงพ่อแม่ก็คืออาจจะต้องสังเกตด้วยนะครับในในช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์แรกอาจจะต้องดูแลแบบใกล้ชิดหน่อย
อื มค่ะ ค่ะ โอ้ เพราะฉะนั้นเวลาหลังคลอดเหมือนจะต้องแบ่งการดูแลเป็น
ครับ
สอง ส่วนเลยไหมคุณหมอ ทั้งตัวแม่เองแล้วก็ตัวลูกด้วย
ใช่ครับ
เออ ค่ะ อย่างตัวลูกอื
แม่ก็ต้องเสริมแคลเซียมเสริมอาหารครับลูกก็ต้องดูแลให้ได้กินนมครับอุณหภูมิอะไรเงี้ย
ม ค่ะ อืม ต้องแบ่งการดูแลเป็น สอง ส่วน อะ ตัวลูกอาจจะเฝ้าสังเกตอาการตั้งแต่เสียงร้อง เรื่องของการกินต่าง ๆ ส่วนตัวแม่คุณหมอ คือลูกต้องกินนม ถ้าแม่มีปัญหาเรื่องของการ อะ ลูกดูดนมไม่ได้ ให้กินนมไม่ได้ แบบนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับตัวน้องหมาน้องแมวที่เป็นแม่ที่คลอดด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ?
อ๋อใช่ครับก็คือจริงๆนมของแม่ครับลูกก็ต้องกินเนาะทีนี้ถ้าถ้าแบบลูกแม่แม่ไม่ยอมให้ลูกกินนมแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็นมมันคัดเต้าอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็จะมีปัญหาเต้านมอักเสบตามมาเนาะก็อาจจะต้องช่วยบีบออกนะครับ
ค่ะ อ๋อ เจ้าของต้องเป็นคนดำเนินการต่อเอง
หรือ
ช่วยเหลือต่อ
ใช่ครับ <laughs> ใช่
อ๋อ ค่ะ สึ แต่ว่าเราอืมค่ะ
หรือว่าถ้านมไม่พอก็อาจจะต้องชงเพิ่มอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นสองทางเนาะก็คือนมนมนมไม่ได้รับการดูดหรือว่านมไม่พอ
อืม ค่ะ ก็ให้เป็นทดแทนกัน เพราะว่าเหมือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังคลอดนี่คือสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคุณหมอ ทั้ง ทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกเอง
อ๋อใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการดูแลก็จะสูญเสียในระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกครับแล้วแล้วก็จริงๆถ้าเราปล่อยคลอดเองก็จะมีหนึ่งปัญหาก็คือแม่อาจจะทับลูกตัวเองก็ได้ครับเพราะว่ากรณีที่
อืม อื ม
ลูกคลอดออกมาเยอะลูกเยอะอะไรเงี้ยแม่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
ค่ะ อ๋อ จะเผลอทับไปตายอีก
ใช่ครับ
อืม อาจจะเหมือนไม่รู้ตัว
ครับ
อืม ค่ะ อา คุณหมอ ถ้า แล้วถ้าเกิดว่าเป็น เป็นน้องหมาน้องแมวที่เขาเหมือนมีผ่าคลอด แบบนี้การระมัดระวังการดูแลหลังคลอดก็เหมือนกันด้วยไหมคะคุณหมอ?
อ๋อจริงๆเหมือนกันเลยครับเพราะว่าจริงๆแผลที่สัตวแพทย์ผ่าเนี่ยเนาะเขาก็จะมีผ้าปิดอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่มีผลกับการดูดนมของลูกครับ
อ้อ อื
แค่ระวังตรงบริเวณแผลไม่ให้เปียกเฉยๆครับ
ม อ๋อ การดูแลการเฝ้าระวังเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นคลอดเองหรือว่าผ่าคลอด
ใช่ ใช่ครับ
อืม ค่ะ
แต่แต่ว่าโดยทั่วไปเราก็จะมียาฆ่าเชื้อเนาะยาแก้ปวดซึ่งจริงๆหมอเขาก็จะเลือกให้ปลอดภัยกับทั้งแม่และก็ทั้งลูกอะไร
อืม ค่ะ คุณหมออย่างน้องหมาน้องแมวที่เขาเป็นตัวแม่ที่ต้องคลอดลูกออกมาเนี่ย เขา ระหว่างทางเขามีเรื่องของภาวะแทรกซ้อน มันอาจจะทำให้เกิดโรคต่าง ๆ ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาไม่ดีอะค่ะ
อ๋อครับจริงๆก็เจอบ่อยครับก็คือในระหว่างการตั้งท้องอะครับก็คือต้องระวังไม่ให้แม่
อืม
alert หรือว่ากระโดดเยอะเกินไปก็จะทำให้แท้งได้ครับ
อื มค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่ที่เลี้ยงอะครับก็จะต้องระวังพวกโรคเนาะหรือพวกสารเคมีอะไรเงี้ยครับมันจะส่งผลทำให้แม่เขาแท้งได้
อืม ปัจจัยเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคุณ หมอ
เยอะครับแล้วก็มีเคสมา
ค่ะ
consult ค่อนข้างเยอะเรื่องแบบแท้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่คือเป็นลักษณะคือซนเหรอคะ ซนแล้ววิ่งแบบนี้เหรอคะ?
เอ่อมี มีทุกแบบเลยครับโซนแล้ววิ่งกระโดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางทีติดเชื้อเข้าไปในช่องคลอดโดยบังเอิญครับหรือว่าเชื้อบางชนิดมันผ่านกระแสเลือดแล้วก็ไปที่ลูกนี่ก็มีครับแล้วก็
อ๋อ
เจอหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้โรงทำสีรถยนต์เนี่ยเนาะเอ่อ
อืม
ในส่วนของสารเคมีที่เข้าทางจมูกครับบางทีมันก็ผ่านกระแสเลือดแล้วก็ไปที่ลูกทำให้แท้งได้เหมือนกัน
อืม โอ้โฮ ต้องดูแล คือเหมือนคนเลยนะคะคุณหมอ ในช่วงเวลา คือพอรู้ว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ย อะ ตั้งท้องแล้วจะคลอดแล้ว ดูแลตั้งแต่ทั้งต้น ระหว่างคลอด แล้วก็หลังคลอดอีก
ใช่ครับ <laughs>
อืม ค่ะส่วน ส่วน ส่วนตัวลูกเขาอาจจะมีภาวะแทรกซ้อน ก็คือเหมือนที่คุณหมอบอก คือเป็นเรื่องของติดเชื้อบ้าง หรือภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงบ้าง แบบนี้ใช่ไหม หรือมีโรคอื่น ๆ อาจจะตามมาด้วยไหมคะคุณหมอคะ?
อ๋อของลูกเนี่ยครับก็คือถ้าสมมติว่าแม่แข็งแรงเนาะแล้วก็ถ่ายทอดภูมิคุ้มกันไปได้ดีครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเลยอายุหนึ่งเดือนไปแล้วว่าส่วนใหญ่ก็จะแข็งแรงดีละ
อื
หลังจากนั้นก็คือเราจะแค่อายุหนึ่งเดือนถ่ายพยาธิเนาะอายุหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็เริ่มไปทำวัคซีนพวกไวรัสเนี่ยครับอันนี้ก็
ม อื มค่ะ
น้องหมาอ่าลูกหมาลูกแมวนะครับก็จะแข็งแรงดีครับ
อืม เป็นไปตามระยะเวลา
ใช่ครับ
ค่ะ อืม คุณหมอแล้วอย่างเรื่องเวลาลูกหมาลูกแมวที่คลอดออกมาอะ จ้อง เจ้าของเองหรือว่าตัวแม่ของมันเอง เขาจะสอนในเรื่องของการหัดเลีย หัดกิน อะไรแบบนี้ไหมคะ มันเป็นสัญชาตญาณของ ของหมาแมวอยู่แล้วไหมคะคุณหมอ หรือว่าคนจะต้องสอนเพิ่มเติมไหมคะ?
อ๋ออันเนี้ยครับก็คือเจ้าของอาจจะแค่สังเกตการณ์เนาะเพราะจริงๆเป็นสัญชาตญาณจริงๆครับ
อา
ยกตัวอย่างเช่นปกติน้องหมาน้องแมวหลังคลอดสองสัปดาห์ใช่ไหมครับลูกเอ่อเปลือกตาของน้องหมาน้องแมวก็จะเริ่มเปิดเนาะแล้วเขาก็จะมองเห็นมากขึ้นเขาก็จะเริ่มโซนอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะเริ่มเอ่อเสริมพวกกล้วยเนาะหรือว่านมแพะอะไรเงี้ยครับให้เขาเลียกินจากถ้วยนะครับเขาก็จะเลียกินเองนะครับเป็นตัวเสริมจากที่กินนมแม่นะครับ
อืม ค่ะ ก็คือ ก็ดูแลต่อเนื่องกันเลย
ใช่ใช่ครับก็คือเราอาจจะไม่ได้ต้องบังคับมากยกเว้นบางตัวที่เขาดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงครับก็อาจจะ
อืม อืม
มีการบังคับในช่วงเกิดใหม่ครับที่แบบต้องเอาปากไปจ่อที่หัวนมเนาะเพื่อให้ดูดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่พอน้องเขาดูดเป็นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะละแค่แบบจับไปจ่อตรงหัวนมเงี้ยครับน้องเขาก็จะดูดเองนะครับครับ
ค่ะ อืมก็คือปล่อยได้เลย
อืมปล่อยเลยอาจจะไม่ได้อาจจะต้องสัง
ค่ะ ปล่อยได้เลยไหมคะ? <chuckles> อ๋อจะต้องเฝ้าดูก่อน
สังเกตเรื่องอื่นครับ
อื
ใช่ใช่
มค่ะ แล้วส่วนใหญ่เขาใช้เวลานานไหมกว่าเขาจะเรียนรู้ได้ค่ะว่าต้องสเต็ปแบบนี้ ๆ ถึงเดือนไหมคุณหมอ?
อ๋อเป็นไปตามช่วงช่วงวัยครับปกติถ้าจะปล่อยได้เลยก็คือหรือว่าถ้าเป็นฟาร์มที่เขาจะขายก็คือต้องประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นก็จะอืมค่ะ
ถ้าถ้าช่วง ช่วงระหว่างหลังคลอดจนถึงเดือนครึ่งเนะครับปกติเจ้าของเขาก็จะเหมือนผลัดกันเฝ้าแต่แต่ก็ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสมมติว่า
อืม ค่ะ
ช่วงเวลานอนหรืออะไรเงี้ยก็คือปล่อยเขาอยู่กับแม่ได้
เออ เฝ้าดูแลกันห่าง ๆ อย่างห่วง ๆ
อ่าประมาณนั้น
อื
<laughs> ยังห่วง
มค่ะ ค่ะ คุณหมอแล้วอย่าง อย่างน้อง น้องหมาน้องแมวเลยค่ะ ที่เขาคลอดลูกออกมาแล้ว เขาจะมีอาการเหมือนคนหลังคลอดไหมคะ ถ้าเป็นคนเขาจะเรียกเหมือน Mama Blues อาจจะเรื่องของฮอร์โมน อารมณ์ต่าง ๆ หมาแมวมันมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันไหมคะ?
อ๋อ ผมคิดว่าในหมาแมวอะครับก็คือปกติเหมือนที่บอกก็คือแมวเป็นสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะฉะนั้นเขาจะห่วงลูกหน่อยครับโดยเฉพาะคนแปลกหน้าหรือแปลกกลิ่นเนี่ยน่าจะแบบไปยุ่งกับตัวลูกมากไม่ได้เนี่ยครับ
ค่ะ อืม อืม จะมีอาการแบบนี้
แต่น้องหมาเนี่ยครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้องหมา friendly เนาะเขาก็เหมือนกับใครจะเล่นลูกเขาก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เชิญเลย
แต่น้องหมาใช่ใช่แต่น้องหมาที่เขาแบบไม่ค่อยได้เจอคนเขาอาจจะห่วงลูกหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะมีลักษณะแบบขู่หรือแบบไม่ให้เข้าใกล้ลูกอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ อ๋อ
ประมาณนี้ แต่อันเนี้ยน่าน่าจะไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนครับจะเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ได้รับการเลี้ยงดูมามากกว่าครับ
ค่ะ อืม เป็นสัญชาตญาณที่อาจจะหวงลูกอยู่แล้ว รักลูกอยู่แล้ว อืมเหมือนเคยเห็นเออ
ใช่ครับแต่แต่ว่าถ้าเราเลี้ยง
ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงแบบ friendly ครับมันก็เหมือนสัญชาตญาณมันก็จะเปลี่ยนไปนะมันก็แบบเหมือนกับใครมาเล่นก็ได้อะไรประมาณนี้
อา อยู่ที่คนเลี้ยงด้วย
ใช่ใช่ครับ
นิสัยอารมณ์มีผลหมดเลย
ใช่ครับ
อืม ค่ะ คุณหมอพอ พอพูดถึงแล้วนึกถึงภาพตอนเด็ก ๆ เหมือนเคยเห็นทั้งหมาทั้งแมวก็ชอบคาบลูกของเขาอะ ลูกเกิดใหม่ คาบไปนู่นทีคาบไปนี่ที
ครับ
แบบนี้คนที่เป็นคนเลี้ยงก็ ก็กลัวเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะตายไหม แบบนี้เขา เขากำลังบอกอะไร หรือกำลังทำอะไรอยู่อะคะคุณหมอ
อ๋อถ้าแบบเนี้ยครับก็คือ
ค่ะ
จะพบในพวกสุนัข เอ่อในที่สาธารณะเนาะหรือไม่ก็น้องแมวนะครับที่เลี้ยงแบบปล่อยๆอ่ะ
อา ค่ะ
แสดงว่าที่ที่เขาไปคลอดอะครับมันไม่ปลอดภัยเขาก็จะเหมือน
อื ม
คาบเพื่อย้ายลูกไปอยู่ที่ใหม่ที่รู้สึกปลอดภัยมากกว่า
อ๋อ เหมือนย้ายสถานที่
ใช่ใช่ในในในบ้านก็เหมือนกันนะสมมติว่าเป็นสุนัขในบ้านถ้ารู้สึกว่าตรง
อืม ค่ะ
area เนี้ยครับมันไม่ปลอดภัยเขาก็จะคือจะคาบไปอีกที่หนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าตัวลูกเองไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหมคะ เพราะแม่เขาก็จะมีวิธีการคาบใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อใช่ครับไม่อันตรายปกติน้องหมาน้องแมวเขาก็จะคาบตรงบริเวณหนังคอเนาะเพราะมันค่อนข้างโยนอะไรเงี้ยครับก็ไม่อันตรายครับเพราะว่าแม่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าแบบคาบแบบไหนถึงจะปลอดภัยกับลูก
อื ม ค่ะ อา อืม เขาก็รักลูกกันเหมือนกับ เหมือนกับคนเลย เหมือน เหมือนคน หนึ่ง คนเลย
ใช่ครับ
อืม ค่ะ คุณหมอสุดท้ายอยากจะให้ฝากสำหรับคนที่มีทั้งหมาทั้งแมวอยู่ในบ้าน หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่าง ๆ อะ อาจจะสัตว์เลี้ยงยังไม่ได้คลอดลูก หรือว่ากำลังจะกำหนดการคลอดลูกเร็ว ๆ นี้ อาจจะได้ฝากถึงวิธีในการดูแลตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลย จะต้องทำตัวยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าของอะค่ะ
อ๋อครับที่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 อยากฝากก็คืออาจจะต้อง
ค่ะ
เช็คตัวเองก่อนเนาะว่าพร้อมที่จะแบบมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือยังเนี่ยครับว่า
อืม
ว่าแบบพร้อมเรื่องแบบสถานที่หรือยังพร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นหรือยังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราเลี้ยงเพื่อเป็นสมาชิกในบ้านมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงที่ต้องแบบเอ่อเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่ายังไม่พร้อมอะครับผมก็ว่าอาจจะยังไม่ผสมพันธุ์หรือว่าไม่ให้น้องเขาตั้งท้องเนี่ยก็น่าจะดีกว่าครับ
อื
เพราะไม่งั้นก็จะมีสุนัขในที่สาธารณะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็
ม อืม
จะไม่ดีกับในสังคมประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ โอ้ แล้วปัจจัยอื่นมันจะตามมากันเยอะเลย
แต่
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าเราเช็คว่าพร้อมแล้วเนี่ยครับก็คืออาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเหมือนที่ผมแนะนำไปว่าแบบตั้งท้องกี่วันต้องเพิ่มอาหารยังไงเนาะครับต้องเพิ่มสารอาหารแคลเซียมอะไรช่วงเวลาไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในช่วงเวลาที่คลอดเนี่ยเนาะก็คืออาจจะพาไปตรวจกับสัตวแพทย์ก่อนก็ได้ครับว่าจะคลอดช่วงเวลาวันไหนเนาะเราจะได้เตรียมสถานที่ให้พร้อมแล้วก็เตรียมตัวเราให้พร้อมในการช่วยคลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ถ้า ย ค่ะ
แล้วก็ภายหลังจากการคลอดก็อาจจะต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยครับให้ลูกเขาแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยแบบเอ่อถ้าแม่ไว้ใจได้ก็คืออาจจะดูห่างๆอย่างห่วงๆเหมือนที่คุยตอนแรก
อื ม ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มั่นใจเลย ก็คือพาไปหาสัตวแพทย์ ดูแลตั้งแต่ตั้งท้องจนถึงคลอดเลย เพื่อให้มั่นใจสำหรับคนเลี้ยงใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้สัตวแพทย์เราก็จะช่วยเรื่องแบบวางแผนการผสมพันธุ์ได้เนาะก็คือเช็คว่าแม่พร้อมหรือยังนะครับแล้วก็คุณภาพน้ำเชื้อของพ่อดีไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม อา ค่ะ อื ม
ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมพันธุ์เนาะแล้วก็รวมถึงวางแผนในการคลอดแล้วก็ดูแลหลังคลอดเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ จะได้ให้มั่นใจว่าปลอดภัยดีทั้งแม่แล้วก็ลูกน้องหมาน้องแมวนะคะ เพราะว่าเขาก็คือ หนึ่ง ชีวิตเหมือนกันนะ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับก็จริงๆปัจจุบันเป็นสมาชิกในครอบครัวก็ว่าได้ครับ
อื ม ค่ะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนคนเลย เออ บางพันธุ์ บางครอบครัว บางบ้านบอกรักยิ่งกว่า โอ้โฮ รักยิ่งกว่าลูกก็มี <chuckles>
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะคุณหมอ วันนี้ได้ความรู้ดีมาก ๆ แล้วก็ได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้าน จะได้ช่วยกันสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังด้วย วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย